จิตใจมันลงมันลอยหาคนจริงใจมีไผจริงบ่นายเชิญมาทางนี้ สิได้คบกับใครสักคนมันบ่ง่ายขอแค่ใครหากจริงและบ่นายเดินเข้ามาอย่าอายแหลกลายก็ได้ไปคืนนี้ถ้าถึกใจน้องก็เข้ามาอย่าคิดเองว่ามีแฟนบอกเลยว่าบ่ง่ายบ่มัน one night stand ขอคนจริงได้ไหมมาเป็นแฟนคนที่พร้อมสิฮักกัน
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ Siamrath วาไรตี้เนี่ยครับก็มีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์พิเศษกับนักร้องหน้าใหม่ค่ายใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าเพลงเนี่ยเพราะมากๆเลยทีเดียวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเชิญน้องขึ้นมากันเลยดีกว่าครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับน้องนุ่นนะครับให้น้องแนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ นุ่น-นนท์ธิญาแปดแสนซาวค่ะ
ว้าว เรียกได้ว่าปล่อยเพลงออกมา เรียกได้ว่าโดนใจใครหลายๆคนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นี่ถือว่าเป็นค่ายใหม่เลยใช่ไหมครับแปดแสนซาวด์
ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นค่ายที่น่าจับตามอง
ก็มี ค่ะ
ครับ ให้น้องพูดได้เลยครับเกี่ยวกับค่ายนี้อืม
ก็เป็นค่ายใหม่นะคะ เป็น ที่จริงก็มีผลงานออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ศิลปินหลายๆท่าน แล้วก็นุ่นก็เป็นศิลปินหน้าใหม่นะคะ แล้วก็มีซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยออกมานะ ขอคนพร้อมฮักนะคะ ตอนนี้ก็ล้านวิวแล้วนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับค่ายเพลง แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะคะ
สำหรับบทเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นานนะครับยอดวิวตอนนี้ทะลุ1ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานหมาดๆนี่เองใช่ไหมครับที่แตะ1ล้านวิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าวเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากมายทีเดียวนะครับสำหรับเพลงเพลงนี้ ครับ โอเคครับ โอเคทีเนี้ยนะครับอยากให้พูดถึงประวัติส่วนตัวนิดนึงครับก่อนหน้านี้มีผลงานอะไรมาบ้างแล้วก็ทำอะไรมาบ้างครับผม
ก็ สำหรับผลงานก็นี่เป็นซิงเกิลแรกเลยค่ะ นุ่นก็ ประวัติส่วนตัวก็โดยรวมทั่วไปตอนนี้ก็อายุ 26 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ซิงเกิลแรก อันนี้เป็นซิงเกิลแรกของนุ่นนะคะ ก็ทำงานที่ ร้านอาหารเหมือนเดิมค่ะ เป็นนักร้องกลางคืน
ครับ
ใช่ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะวนเวียนอยู่แค่กับนักร้องนี่แหละค่ะ ร้องเพลงอย่างเดียวเลย
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ มีผลงานอะไรก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ
พูดถึงการทำงานของเพลงนี้ก่อนดีกว่าครับว่ายาก ยากยากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าพูดถึงการทำงานนะคะ รวมทั้ง เบื้องหลังการถ่ายทำ MV แล้วก็ตอนที่อัดเพลงก็ได้รับโจทย์มาว่าเป็นเพลงนี้ก็รู้สึก ว่ามันเป็นเข้ากับ character ของเราด้วยนะคะ ในส่วนของMV ที่ถ่ายออกไปนะคะ ก็ถือว่า เป็น ได้รับแรงกดดันค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เพราะว่าเราก็กดดันตัวเองเป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็ซิงเกิลแรกของเราด้วย แต่ว่าทีมงานน่ารักค่ะ ก็เลยแบบทำให้มีกำลังใจทั้งพี่ๆ backup ทั้งบอสทุกๆท่านนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ก็เลยแบบว่าลดความกดดันลงมานิดนึง โดยรวมก็คือแบบ
ใช่
ราบรื่นดีค่ะ
อ๋อโอเคครับ ก็สรุปก็คือโดยรวม MV มีอุปสรรคนิดหน่อยแต่ก็ถือว่า ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับกับ MV นี้ต้องบอกว่า MV เนี้ยผมดูมาเมื่อคืนสดๆร้อนๆ ค่อนข้างเซ็กซี่ทีเดียว คนน่าจะชอบนะครับ <chuckles>
ค่ะ
อาหลังจากจบซิงเกิลนี้ไปมี plan สำหรับซิงเกิลถัดไปไหมครับ
อันนี้ น่าจะมีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องอุบไว้ก่อน <laughs> อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ
อา คือว่าเหยียบไว้เลยไม่บอกใครเลยทีเดียวสำหรับผลงานกับซิงเกิลต่อไปใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตนิดนึงค่ะ
อ๋อ
อันนี้ ก็รอทางผู้ใหญ่ ที่จะให้โอกาสอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม รอทางผู้ใหญ่ให้โอกาสอีกทีหนึ่งแต่จาก เขาเรียกว่าผลตอบรับจากแฟนเพลงที่ ยอดวิวของ MV ที่ถูกปล่อยออกมานะครับต้องบอกว่าผู้ใหญ่น่าจะเห็นใจแล้วแหละทำยอดวิวขนาดนี้มีแฟนคลับติดตามขนาดนี้แล้ว อาพูดถึงที่มาของเพลงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าทำไมถึงใช้ชื่อเพลงว่าขอคนพร้อมฮักครับ
ก็ตาม เนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงนะคะ ขอคนพร้อมฮัก เป็น
ครับ
สาวที่แบบ จะเป็นลุคแบบ เปรี้ยวๆแซ่บๆนิดนึง แต่ว่าในที่จริงแล้วแบบเราอาจจะดูลุคแบบว่าเป็นคนเจ้าชู้ แต่ที่จริงเราก็อยากมีคนที่รักเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วมาในรูปแบบของความสนุกสนานด้วย นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็อาจจะดูเปรี้ยวๆนิดหนึ่งแต่ก็อยากได้คนที่พร้อมจะรักเราจริงๆอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคนที่ได้ดู MV ก็จะบอกว่าอุ๊ยเปรี้ยวจริง ต้องบอกเลยว่าเปรี้ยวจริงกับ MV นี้ ก็ไม่ได้บอกว่าเปรี้ยวแล้วจะแบบว่า แค่เราแค่ต้องการคนรักเราจริงๆแหละอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องการคนที่พร้อมจะรักในตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อา นอกจากผลงานเพลงเนี่ยครับการร้องเพลงแล้วเนี่ยตัวน้องนุ่นเองเนี่ยมีงานอดิเรกอะไรอย่างอื่นบ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็ร้องเพลงที่ร้านอาหารค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้ก็คือทำประจำเลย ใช่ค่ะ
ทำประจำคือร้องเพลงร้านอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ มีงานอดิเรกอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจาก การร้องเพลงที่เราชื่นชอบ
อืมตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่มีเพราะว่า
อ๋อ
ยัง ตอนแรกว่า จะลองสอบครูตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปสอบเลย นะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็เลยร้องเพลงไปก่อน
อา ต้องร้องเพลงไปก่อน ก็ในช่วงที่ร้องเพลงไปปล่อยเพลงออกมาก็ฝากแฟนๆ
ใช่
Siamrath นะครับ ติดตามน้องด้วยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอย support ให้น้องเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาแล้วกัน แล้วก็จาก MV เพลงนะครับแล้วก็เพลงแรกที่ถูกปล่อยออกมา เชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ฟังแล้วเนี่ยจะต้องชื่นชอบแน่นอน เพราะว่าดูแล้วน้องก็น่าจะตั้งใจเต็มที่ในการทำผลงานชิ้นนี้ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตั้งใจมากๆเลยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น แล้วต่อจากนี้ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีผลงานเพลงแบบไหนออกมาให้แฟนๆได้รับชมรับฟังกัน นะครับ แล้วก็เพลงที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยครับ ต้องบอกว่า ถ้าตั้งใจฟังเนื้อหาดีๆเนี่ย บางคนก็อาจจะเข้าถึงแบบว่า อาจจะโดนใจกับตัวเราอาจจะแบบว่าเรื่องราวคล้ายกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกับสาวๆ
อา
นะหลายๆท่านนะคะ
อา ครับผม แล้วตอนที่ทำผลงานเพลงในห้องอัดครับเป็นไงบ้าง
ตอนที่ทำผลงานเพลงในห้องอัดนะคะ กดดันมาก <laughs> เพราะว่ามันต้องแบบ เป็นอารมณ์ที่เราจะต้องเป็น ให้มัน สนุกสนานไปกับเนื้อเพลงแต่ว่าเราอยู่ในห้องแคบๆแล้วรู้สึก กดดันด้วยทำ
อืม
บิวอารมณ์ตัวเองไม่ขึ้นนะคะด้วย <laughs> คือมันแบบ เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์มันไม่มา
อาครับผม
แล้วทำให้อารมณ์เพลงมันเข้าไม่ถึง ตามเนื้อหาของเพลงก็โหนานอยู่ค่ะแต่ว่าก็โชคดีที่ทางบอสก็มา
อืม
ดูให้แล้วก็บอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะก็
ครับ
ถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเค ได้มากขึ้นค่ะแต่ตอนแรกก็กดดันมาก
ครับ เรียกได้ว่ามีความกดดันแบบถึงขีดสุดเวลาอยู่ในห้องอัดเลยทีเดียว
ที่สุดค่ะ <laughs>
คือเราไม่สามารถดึง feeling ดึงอารมณ์ออกมาได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลย ใช่ค่ะคือไม่ได้เลยตอนไม่ได้
เพราะเพลง ครับ เพลงเป็นเพลงที่ เล่าเนื้อหาด้วยแล้วก็ต้องทำออกมาให้ดูสนุกด้วยให้คนดูเข้าถึงใช่ไหมครับให้คนดูคนฟังเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
สามารถเข้าถึงได้
ใช่ค่ะ
แต่พออยู่ในห้องอัดเนี่ยเราไม่สามารถปลดปล่อย energy ได้เต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ กังวลเนื้อเพลงด้วยค่ะ <laughs> หลายๆอย่างรวมกัน
อ๋อ <chuckles>
กดดันขีดสุดไม่สามารถดึงฟีลลิ่งออกมาได้เลย ค่ะ
แล้วเนื้อเพลงเนี่ยครับ เราคิดเองด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีส่วนร่วมในการคิดเนื้อด้วยหรือเปล่าครับเนื้อเพลง
ไม่ค่ะอันนี้ อาจารย์เจี๊ยบนิสานะคะเป็น
อาครับ
คนแต่งขึ้นมาค่ะ
ท้ายให้น้องนุ่นนะครับฝากผลงานเพลงกับเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่าครับ
ก็ขอฝากเพลงขอคนพร้อมฮักด้วยนะคะเป็นซิงเกิลแรกของนุ่นนะคะตั้งใจมากๆเลยก็ฝากให้เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ มา Subscribe นะคะช่อง
ครับ
YouTube แปดแสนซาว Official กันได้นะคะก็จะมีเพลง ให้ได้ฟังนะคะยังไงก็ตอนนี้ถึง1ล้านวิวแล้วนะคะก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจทั้งคำติคำชมนะคะนุ่นก็ขอรับไว้แล้วก็จะนำไปปรับปรุงนะคะยังไงก็ฝากเพลงขอคนพร้อมฮักนะคะเปิดกันบ่อยๆนะคะช่วยกันปั่นวิวด้วย <laughs> ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
<chuckles> ครับโอเคครับนอกจาก ฝากติดตามผลงานเพลงแล้วก็ผลงานจากทางค่ายแล้วถ้าเกิดแฟนๆเนี่ยอยากติดตามเรื่องราว Story ส่วนตัวสามารถติดตามได้ทาง Account ไหนได้บ้างครับผม
ติดตามได้ที่ Facebook นุ่น-นนท์ธิญานะคะภาษาไทยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ใน TikTok ก็ สามารถติดตามได้นุ่น-นนท์ธิญาเหมือนกันค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
พิมพ์เข้าไปได้เลยเจอเลย
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนุ่นมากนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับพูดถึงการทำเพลงเป็นผลงานชิ้นแรกแล้วก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นะครับ
ค่ะ
กับบทเพลงที่ชื่อว่าขอคนพร้อมฮัก ผลงานเพลงนี้ทำด้วยใจ นะครับแล้วก็เพลง MV ดีนะครับเนื้อหาเพลงดีนะครับก็ฝากแฟนๆ Siamrath วาไรตี้นะครับที่กำลังติดตามชม วิดีโอคลิปของเราคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ